มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดราม่าคุณยายหมี ควงแขนหนุ่มๆในงานศพเห็นแล้วสงสารแอฟมาก หลายคนไม่ฟินด้วย แรงถึงขั้นถามหากาลเทศะกันเลยนะคะ หลังจากที่คุณยายหมี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไขศรีพักสุขเจริญ แม่เลี้ยงของนางเอกสาวแอฟทักษอร โพสต์ภาพหนุ่มๆที่ไปร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของคุณพ่อนางเอกสาว ไม่ว่าจะเป็นนนกุลชานนท์ต่อธนภพ แล้วก็สงกรานต์เตชะณรงค์และทิมพิธาค่ะ แต่ที่เป็นประเด็นดราม่าเพราะว่าแคปชั่นที่คุณยายหมีโพสต์ออกไปว่า ช่วงเยียวยาหัวใจทำไรก็ไม่ผิด ว่าที่ runner up อดีตลูกเขย ช่วงเยียวยาหัวใจทำไรก็ไม่ผิดภาคสอง แฮชแท็กที่ว่าว่าที่ทำไมมีถึงสองคน จากโพสต์ดังกล่าวนะคะ แน่นอนว่ามีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยค่ะ ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นว่าเรื่องนี้สงสารแอฟมากๆ และนี่คือความคิดเห็นบางส่วนในโลกออนไลน์ค่ะ บ้างก็บอกว่ากาลเทศะมีบ้างไหมคะ จะจิ้นจะฟิน ดูสถานการณ์ด้วย โลกนี้แปลกไปหมด ส่งชีแอฟมาก งานศพก็ไม่เว้น สงสารแอฟมาก อายแทนแอฟ สงสารอะเสียใจเรื่องพ่อก็หนักละ นี่งง แม่เลี้ยงโพสต์แบบนี้ถึงสองโพสต์ เข้าใจว่าเยียวยาทำอะไรก็ไม่ผิดแต่มันไม่ควรป่ะ สงสารแอฟมากค่ะ มีคนรอบข้างทำตัวแบบนี้ สงสารแอฟและนนกุลและพิธาแค่มาร่วมงานก็โดน เรางงตั้งแต่อดีตลูกเขย กับว่าที่ runner up เมื่อวานละเป็นไร แอฟน่ารักวางตัวดีมาตลอด ทำไมคนรอบข้างนางหาซีนในเวลาแบบนี้มันควรหรอ ดราม่าคุณยายหมีควงแขนหนุ่มๆในงานศพ เห็นแล้วสงสารแอฟมากค่ะ และนี่คือข้อความบางส่วนนะคะที่เข้าไปคอมเมนต์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ